ท่อนที่สองนะครับจะง่ายกว่าท่อนที่หนึ่งพอสมควรนะครับโดยแบ่งออกเป็นสามช่วงโดยเราจะแบ่งออกง่ายๆก็คือว่ามีช่วงของบรรทัดที่หนึ่ง สอง สามนะครับซ้ำกับสี่ ห้า หกนะครับหนึ่ง สอง สามซ้ำกับสี่ ห้า หกจากนั้นเนี่ยบรรทัดที่เจ็ดที่แปดเนี่ยจะเหมือนกับเจ็ดที่แปด บรรทัดที่เจ็ดและแปดของท่อนที่หนึ่งนะครับเพราะนั้นการเรียนรู้ท่อนที่สองเนี่ยจะเรียนรู้แค่ สามบรรทัดก็ก็สำเร็จแล้วนะครับอ่าบรรทัดที่หนึ่งนะครับจะเริ่มด้วยลูกเท่าก็คือเสียงเลโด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 นะครับอ่าเป็นเสียงต่ำเนาะเลโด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  นะครับติดกันทั้งหมดห้าเสียงจากนั้นเป็นโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับซอลลาทีโด นะครับอ่าซอลลาทีโดและโดกรอนานหน่อยเพราะเป็นโน้ตตัวดำนะครับ แล้วก็จากนั้นเป็นที โดเร อ่าเล่นจังหวะยกนะครับทีโดเร โดเรโดทีโด ทีโดเรโดเรโดทีโด บรรทัดที่หนึ่งของท่อนสองนะครับในห้องที่ห้าถึงแปด อีกทีนะครับห้าถึงแปด ท่อนสองบรรทัดหนึ่งนะครับ เลโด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 ซอลลาทีโด ที โดเร โดเรโดทีโด อีกครั้งนะครับ เลโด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 ซอลลาทีโด ที โดเร โดเรโดทีโด บรรทัดที่สองนะครับจะเริ่มต้นด้วยเสียงเลสูงนะครับแล้วก็เว้นวรรคนิดนึงแล้วก็ต่อด้วยโดสูงสามตัวเรโดโดโดจากนั้น ซอลลาทีโดวิธีการท่องจะเหมือนกับห้องหนึ่งถึงสี่ของบรรทัดที่ หนึ่งเลยแต่ว่าจะเปลี่ยนเลกับโดเป็นสูงเสียงสูงนะครับแล้วก็โดเหลือแค่สามตัว เรโดโดโดซอลลาทีโด อีกทีนะครับ เรโดโดโดซอลลาทีโด เอ่อห้องที่ห้าถึงแปดนะครับ ลาซอน มีซอนเป็นตัวดำนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมีจะขึ้นเป็นจังหวะยกนะครับ ลาซอนมี เลมีซอนโด ลาซอน มี เลมีซอนโด อีกครั้งนะครับลาซอน มี เลมีซอนโด รวมบรรทัดสองนะครับ เรโดโดโดซอลล ทีโด ลาซอน มี เลมีซอนโด บรรทัดที่สามนะครับห้องหนึ่งถึงสี่จะเป็นเลโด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 เหมือนบรรทัดหนึ่งเลยนะครับติดกันห้าเสียงโด เลมีซอนเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับกลายเป็นเสียงในห้องที่หนึ่งถึงสี่กลายเป็น เลโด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  โด เล มีซอน เลโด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  โด เลมีซอน ห้องห้าถึงห้องหกนะครับจะติดกันสามตัวแล้วก็เว้นมีกับเลนิดนึงนะครับลาซอนมีเล นะครับ ลาซอนมี เล จากนั้นติดกันสี่ตัวครับมีเลซอนมีครับแล้วก็เป็นโน้ตเป็นหนึ่งชั้นเล โด ครึ่งหลังของบรรทัดสามนะครับลาซอนมีเล มีเลซอนมีเลโด อ่ารวมบรรทัดที่สามนะครับเลโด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  โด เล มีซอนลาซอนมีเล มีเลซอนมี เลโด รวมบรรทัดที่หนึ่งถึงสามนะครับเลโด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  ซอลลาทีโด ทีโดเร โดเรโดทีโด เรโดโดโดซอลลาทีโด ลาซอน มี เลมีซอนโด เลโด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  โด เล มีซอนลาซอนมี เล มีเลซอนมีเลโด รวมท่อนที่สองของเพลงแขกเชิญเจ้านะครับเนื่องจากว่าเพลงแขกเชิญเจ้าเนี่ยในท่อนที่สองเนี่ยห้องที่หนึ่ง สอง สามกับห้องที่สี่ ห้า หกเหมือนกันนะครับก็เหมือนกับว่าเราเล่นหนึ่ง สอง สาม สองรอบนะครับจากนั้นบรรทัดที่เจ็ดและบรรทัดที่แปดเนี่ยก็จะเหมือนกับบรรทัดที่เจ็ดบรรทัดที่แปดของท่อนที่หนึ่งที่เราเคยเล่นไปแล้วเพราะฉะนั้นมันคือการร้อยเรียงแล้วนะครับ ท่อนที่สองครับ เลโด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  ซอลลาทีโด ทีโดเร โดเรโดทีโด เรโดโดโดซอลลาทีโด ลาซอน มี เลมีซอนโด เลโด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  โด เล มีซอนลาซอนมี เล มีเลซอนมี เล โด เรโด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 ซอลลาทีโด ทีโดเร โดเรโดทีโด เรโดโดโดซอลลาทีโด ลาซอล มี เรมีซอนโด เรโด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 เรมีซอลลาซอลมีเร มีเรซอลมี เรโดมีเรโดเรมีโดโดโดล้อนะครับ มีเรโดเรมีโดโดโดมีเรโดเรมีโดโดโดมีเรโดเรซอนมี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 เรโดเรมีโดโดโดมีเรโดเรมีเรโดเรมีเรโดเรมีโดโดโด